ก่อนจะเดินเที่ยวกัน เรามาทำความรู้จักกับเกาะเกร็ดกันสักนิดนะคะ เกาะเกร็ดนับว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งที่มีวัดวาอารามมากมาย ไว้ให้นักท่องเที่ยวมากราบไหว้บูชาค่ะ นอกจากนี้สิ่งที่เป็นจุดเด่นของที่นี่ก็คือ การล่องเรือไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา ชมทัศนียภาพวิถีชีวิตของชาวบ้านริมน้ำสองฝั่งคลอง ลมเย็นๆพัดผ่านกายช่างสบายจริงๆเลยล่ะค่ะ และที่พลาดไม่ได้ก็คือ ร้านขนมหวานต่างๆ ร้านขายของที่ระลึกน่ารักน่ารักที่เรียงรายอยู่ระหว่างทางเดินภายในตลาด หรือจะลองมารับประทานข้าวแช่ที่นี่ก็ขึ้นชื่อนะคะ นอกจากนี้สินค้าที่ขึ้นชื่ออีกอย่างของเกาะเกร็ดนั่นก็คือ เครื่องปั้นดินเผายังไงล่ะคะ โอ้โห นี่แค่เรียกน้ำย่อยเองนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจมาที่นี่ก็มาทางถนนแจ้งวัฒนะ วิ่งตรงไปทางห้าแยกปากเกร็ดและเลี้ยวซ้ายค่ะ ตรงไปอีกนิดหน่อยก็จะถึงท่าเรือพอดีเลยล่ะค่ะ เมื่อมาถึงแล้วก็จะมีเรือข้ามฟากไว้รอบริการ มีเรือหลายประเภทนะคะ เลือกได้ตามสะดวกเลยค่ะ
อันดับแรกที่เราจะพาไปนะคะเกาะเกร็ดก็คือทำผ้าบาติกนั่นเอง
รู้เลยนะ ผ้าบาติกโอ้
ใช่ และหลังจากนั้นนะคะเราก็จะพาไปสานตะกร้าแบบพลาสติก
สอนตะกร้า
เยอะเคยทำเยอะเคยทำหรือเปล่า
พลาสติก โอ้
เขาใจกันอยู่สองคนบอกเพื่อนๆว่าเราจะไปทำอะไรกัน
โอ้ 啊，等一下，我们去啊，make a batik 的，你知道吗？这个
อ่า
一样的衣服啊啊，对对，涂鸦啊，涂鸦涂鸦，เวลา
ตัวยาเป็นผ้าอ่า
เวลายามันมันมันเป็นเม็ดเอามัน
ไม่ อุ้ยแล้วเตะลงน้ำเลย
啊，
ไม่ใช่
然后我们是这个啊，有一个包要 make 这个
อ่า
啊
like this
啊，
อ่า
编织这个包啊，编织编ก็คือเหมือนกับการเอ่อ
เออ ล่ามเขาแบบว่า โอ้โห accent เขาดีมากเลยนะอ่ะโอ้ยพอแล้ว ถึงแล้วนะคะที่แรกที่เราจะมาทำกิจกรรมกันกับวง
ค่ะ
ime นะคะก็คือทำผ้าบาติกกันนั่นเอง
ค่ะ ผ้าบาติ
งั้น
ก
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาลุยกันเลยดีกว่าค่ะไปขึ้นไปเลย
โอเค บาโจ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 
I must have died and gone to heaven, 'cause it was quarter past eleven on a Saturday in nineteen ninety-nine.
และนี่นะคะเราก็ถึงแล้วกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะผ้าบาติก
ใช่ค่ะ ผ้าบาติกนะคะ
พามาช้อปปิ้งที่นี่ด้วยแล้วก็พามาทำด้วย
ทำด้วยเหรอ
ใช่ทำผ้าบาติกด้วย
อุ้ย เข้าไปดูกันเลยดีกว่าพี่
Let's go นี่
ว้า ว
นี่
โอ้
ผ้าบาติกที่นี่นะคะลายสวยงามมากมาย
ว้าว
จะพาวงไอมี่นะคะมาทำแล้วก็วาดแบบจริงๆจังๆเลยที่
เฮ้ยมีพวกเราทำได้ไหมพี่
ได้ทำได้
ใช้ใช้ช้าง
บอกเพื่อนๆด้วยว่าเราจะพามาทำ
ใช้ใช้ไหม เราเราทำด้วย
อยากจะทำทุกคนเลยนะคะได้เลยเราจัดไป
啊，
แต่วง
อุ้ย พี่อัพสุพนัทมาด้วยเหรอคะ
มาทุกคนมาทุกคน
พี่อัพสุพนัทมา 这个 A F 这个 A F
yeah
哦，对对，他也是 A F
แล้ววันนี้นะคะเรามากับวงไอมา ime ทั้งทีโอ้โหรู้สึกปลื้มแล้วก็ดีใจมากๆเลยได้แบบว่าโอ้โหมากับศิลปินโกอินเตอร์ขนาดนี้
ค่ะ ใจ
นี่เป็นครั้งแรกจะบอกให้ จะให้ช้อปปิ้งจะซื้อของให้
โอ้
คือแขกรับเชิญคนไหนมาเนี่ยเปรี้ยวไม่เคยซื้อของให้เลย
จริงปะเนี่ยพี่
เนี่ยกลุ่มแรกจะบอกให้
我们一起抱他。
โอ้
因为他
Warm my something to you
你想哦，你想要
อ่า
要钱。
เย้ โอเค เปรี้ยวบอกว่าเปรี้ยวกำลังจะซื้อของให้กับทุกๆคน พูดภาษาจีนได้ด้วยอ่ะ พี่คะสวัสดีค่ะ นี่ นิกกี้นะคะเขาอยากได้นี่นี่เลย ปอกหมอนเอ้ยไม่ใช่ปอกหมอนสิ ปอกปอกใส่ดิจูนะเออน่ารักดีนะคะเท่าไหร่อะคะ แปดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองแปดสิบได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
เปรี้ยวเที่ยวตลาดทั้งทีต้องแปดสิบแค่นี้ช่วยๆ
Things go wrong, oh, you always seem to blame me.
เป็นหมวกที่เหมาะสมมากเลยนะคะ แล้วก็ create มากๆเลยในการอ่าอ่ารูปแบบของการทำหมวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายไม้ต่างๆนะคะ ลายดอกไม้ที่อยู่เบื้องหน้านะคะ และที่สำคัญนะคะ หมวกนี้สามารถพับเก็บได้ด้วยนี่ นี่ น่าสนใจมากเลยเป็นไอเดียที่ดีมาก และยังเป็นพัดได้ด้วยอ่า เห็นไหมคะจะน่าจะนะคะ ขอซื้อหมวกดีกว่าค่ะ จะได้ไปใช้กันแดดได้อุ้ยกันแดดได้นะคะตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อ
Night the best night. It's time for a second chance. Turn the beat up on repeat, and we could start to dance.
ตอนนี้ทุกคนลองเสื้อหมดเลยนะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่าเสื้อนี้มันราคาแพงเกินงบจริงๆอะนะคะ ลองกันทำไม ลองไปก็ไม่ซื้อให้อยู่ดีแล้วซาร่าคนไทยนะก็ไม่บอกเพื่อนด้วยนะว่าซื้อไม่ได้เออ
สวยป่ะพี่
เอาแบบ
อยากได้อ่ะ
เฮ้ยซาร่า
มันเข้าอ่ะ
ซาร่า คือตอนเนี้ยมันมันเห็นเห็นพวกพวกคุณใส่แล้วมันก็สวยนะแต่ว่าแบบงบเราไม่มีจริงๆอ่ะช่วยบอกเพื่อนเป็นภาษาจีนแบบแบบชัดๆหน่อยได้ไหมว่า
อ่า พี่
มันไม่ได้จริงๆเฮ้ยซาร่าอย่าพูดเลยดีกว่าเอาเป็นว่าเออไม่ได้เสื้อเอาเป็นเออผ้าเช็ดหน้าดีกว่าไหมผ้าเช็ดหน้าโอเคนะเนี่ยเดี๋ยวเราแบบทั้งวันเราต้องพาเราไปช้อปปิ้งเฮ้ยเปรี้ยวเขาเข้าใจ
ไม่ ล่าเข้าใจ ไม่ละแต่ดูเขาดิจะบอกยังไงดูเขาภูมิใจนะดูดูเขาแบบเพลินเพลิดเพลินมากอ่ะ
เฮ้ย มันเพลินก็จริงแต่เราไม่เพลินด้วยนะเออเงินเราไม่เพลินเอาเป็นว่าเอาเป็นผ้าแทนดีกว่า
เฮ้ยพี่ขอรายการดิรายการรวยนี่
ไม่รวย
มีราย
ตากล้องหลายคน
โอ้เยอะจริงๆแต่ว่าเขาก็ต้องแบบแบ่งแบ่งเงินที่จะมาซื้อให้พวกเราเป็นค่าตัวเขา
ให้นานๆทีมาจากเมืองจีนเลย
ขอร้องอ่ะขอร้อง จริง
啊，你们พี่เปียว想跟你们说
เออเออชัวร์
พี่เปียว want to say something？
来，先没有猫咪
พี่เปียว
อ่าอ่า我我 cannot to buy for you uh this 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 one
ว้า
no
อะไรวะ
uh, but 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 is this one for you
อ่าโอเคโอเค
อ๋อ
可以吗
โอเคโอเค
เป็นอะไรกัน
？OK。OK。
เราหน้าโอเคเออโอเคโอเคโอเคโอ้เอาละค่ะวันนี้วง ime นะคะเข้ามาตั้งห้าคนนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและตัดปัญหาเลยค่ะเปรี้ยวจัดไปให้ละเรียบร้อยไม่ต้องเลือกนิกกี้เย้ นิกกี้ไป แล้วก็มีข้าง นี่ for you
这个你的，这个你的。ขอบคุณค่ะ
อันนี้ back back small bag อันนี้อันนี้ของใคร ซาร่าเดี๋ยวเอานี้เอานี้มา
อ่า ขอบคุณค่ะ
เออ and โมซิกา ไปไหนละ โมซิกา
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 我们 choose 一样。โมซิกา这里来来
นี่
Because
this is for you
OK，
因为
ผ้าเช็ดหน้า
好多费，好吧。
อ้าวว้าวโอเค น่ารักมากเลยเคยอ้ายมา
哦，好可爱！
ถามเขาถามเขาว่าอยากทำหรือเปล่า
你们อยาก你们你们อยาก make 吗？
ใช่ใช่ใช่ yes
想，
อยากทำตอนนี้เขาก็อยากทำเอาเป็นว่ามันมีการทำสาร
อยากอยาก
ตะกร้า
กับกับกระเป๋าพลาสติก
ในกระเป๋าผ้า
กระเป๋าพลาสติกแล้วก็ทำผ้าบาติกทั้งนั้นเราไปทำตรงนู้นดีไหมคะ
อ๋อ โอ้ดีมากเลยครับพี่
ไปวง ime let's go เย้ ถึงแล้วที่สานตะกร้าแล้วก็ทำผ้าบาติกนะคะใครอยากจะทำอะไรลุยกันเลย เปรี้ยวคิดว่าเปรี้ยวจะทำได้สวยไหมคะ <laughs> ไม่แน่ใจอะ <laughs> ต้องลองดูแต่ตอนนี้ให้โมซิก้าเขาลองทำก่อนนะคะกับนิกกี้
โอเค
ดูเขามุ่งมั่นกันมากเลยนะคะทั้งสองคนสุดยอด เพื่อนๆคะ ตอนนี้หนูเห็นท่าทางแล้วว่ามันคงจะไม่เสร็จแน่นอน <laughs> เอาเป็นว่า เราซื้อแบบสำเร็จเลยดีกว่า ดูสิคะ แต่ว่าทั้งนิกกี้และโมโมซิก้าเขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในการทำมากหูต้องสุดยอดเห็นป้าน่ารักมากเลย ยังทำอยู่เนี่ย ทางนู้นก็ยังมุ่งมั่นทำอยู่นะคะ สรุปอันนี้แหละค่ะ ดีสุดสำเร็จรูปโอ้โหถามป้าระดาหน่อยค่ะ นี่ตะกร้าใบเท่าไหร่คะเนี่ย ยี่สิบบาทเองค่ะ ยี่สิบบาทค่ะท่านผู้ชม ดูสิคะกว่าโอ้โหความยากเย็นกว่าจะได้มาเป็นอย่างนี้ สุดยอดมากเลยนะคะ ถ้างั้นหนูขอเอาห้าค่ะป้าไม่ต้องแบบว่าต่ออะไรทั้งนั้นละ สุดยอดฝีมือนะคะ ถ้าใครอยากจะแบบมาลองทำหรือว่ามาซื้อนะคะ ก็นี่เลยค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ เกาะเกร็ดนี่
There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart.
เดี๋ยวเราไปดูอีกสามสาวตรงนี้ดีกว่าค่ะ ทำผ้าบาติก เป็นไงกันบ้างเนี่ยสามสาว
สวยงามมากที่สุดในโลก
เสร็จแล้วยั
เสร็จแล
ง้
ว
โอ้ยทำไมทุกคนทำสวยขนาดนี้
Finish.
ดูดิ
ดูดีปะ
โห สวยจริงๆ
สวย
เพียวเลี่ยงเพียวเลี่ยงเหินเพียวเลี่ยงโอ้โหเขามีฝีมือเนี่ย
นี่
ทำเองกับมือจริงปะเนี่ยจริงหรือเปล่าเออมันไม่ข้าง
จริง
show please
Beautiful.
โอ้โหน่ารักอ่ะนึกว่าแบบว่าพี่ป้าระดานะคะเขามาทำเองโหทำยากไหมอ่ะซาร่า
ไม่ยากเลยพี่แค่แบบว่าลงน้ำก่อนแล้วก็ลงสีก็ได้แล้ว
อ๋อเออเออเออดีดีดีนะ
ง่ายง่ายง่ายดูดีดูดีด้วย
รู้งี้นะคะเรามาทำผ้าบาติกดีกว่าประสานตรงตะกร้ายากมากเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเราไปช้อปปิ้งกันต่อดีกว่า
โอเค
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเออป้า
โอเค
let's go
bye bye ก็ช้อปปิ้งก็ช้อปปิ้งป่ะเขาบอกเลยค่ะว่าไปช้อปปิ้งที่ไหนกับพี่เปรี้ยวนะคะ ที่นั่นมีขาดทุนค่ะ
บ๊ายบาย
เปิดตู้เปิดตู้เปิดเปิดตอนนี้